ยักษ์ใหญ่เชียร์90 สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เจ้ายักษ์ก็ลงจานนะคะ 3 จาน ตรงนี้ค่ะนิดเดียว ไม่เยอะ วันนี้แดดดีมาก อุ้ยขอโทษค่ะลมมา วันนี้แดดดีมาก อันนี้ผ่าน3อันนี้ตรงนี้เป็นทรายค่ะ ชิ้นนิดเดียว ตรงนี้คือต้นยางตาย แล้วเขาก็ เลย ลงจานปลูกสับปะรดนะคะ เจ้ายักษ์จะลงแค่ตรงนั้นนะ เพราะตรงนั้นมันเละ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ คอกควายเก่า แล้วทีนี้ก็ เขาก็เลย ย้ายไปอยู่นู้น แต่ว่าน้ำคอกควายมันไหลไง น้ำมันไหลมา มันก็เลย อะไรอ่ะ แช่ลงลำบาก ลงแค่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นดินทรายนะคะ อุ้ยดินพูดถึงว่าถ้าปลูกสับปะรดแดดดีๆนะตรงนี้นะ ดินแข็งนะ มันเป็นทรายเลยค่ะ โอ้โห ที่ตรงอ่อนก็อ่อนนะ ตรงไหนแข็งก็แข็งเนาะ โอ้พูดยากจังเว้ย ดินแถวนี้ หนึ่งแปลงมี หลายอารมณ์ดูข้างบนนู้นแข็ง เจ้ายักษ์เราไม่ได้ใส่เวทนะคะ เวทมันหัก ถามพี่คนขับแล้วพี่คนขับบอกไม่เป็นไรครับ เขาจับเส้นตรงมันก็ตรงแล้ว <laughs> มันหัก หักนานแล้ว อยู่ที่การตั้ง จานด้วยแหละพี่คนขับบอกเดี๋ยวเรา ตัด ไอ้ตัดว่าพูดผิด ติดกับการลงจานค่ะ เคยตัว เราจะไปอยู่ฝั่งนู้นก็นั่นนะ อันนี้ พูดไปทันขาดคำพี่ขับ ขยับจาน อ๋อ ไอ้นี่ลง หมุนแขนกลาง ขยับนิดนึง เนี่ยค่ะ คน ลงจานนะ พอเขาลงปุ๊บ เขานั่นปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็จะขยับ ว่ามันได้มาตรฐานของเขาไหม ถ้ามันไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ เขาก็ลงมาขยับ มาหมุนมาปรับของเขา แล้วเดี๋ยวนี้เราไม่ใช่ทิ้งแล้วทีนะ เดี๋ยวเราก็ต้องแต่ง อีกทีนึง แป๊บเดียวค่ะ ที่ก็2 ไร่ จริงๆไม่ถึงหรอกไร่กว่าๆกับเกือบ2 ไร่ก็ชั่วโมงครึ่งชั่วโมง มันไม่เยอะ แต่ถ้าจาน7อะแป๊บเดียว อันนี้เขาลง3 จานนะคะ อันนี้ลงเฉยๆนะคะ ไม่ได้ยกร่อง เขาจะปลูกสับปะรดค่ะ ตากล้องขมคอเนี่ย รู้สึกว่า จะไข้หรือเปล่า <laughs> อากาศประเทศภูเก็ตคือแบบไงอะ เดี๋ยวฝนมา เดี๋ยวแดดมาเนี่ย แดดมาละ แล้วเดี๋ยวก็ ฝนมาอีก มันแปลงพื้นที่สั้นๆแบบนี้นะคะ ต้องถอยมาแบบนี้ เขาจะไม่หมุน แต่ถ้าพื้นที่เขากว้างๆนะคะ เขา จะตัดกลับทีครึ่ง แล้วก็วิ่งกลับ ไปกลับมาได้ อันนี้คือใช้วิธีถอยเอา นะคะที่มันน้อย พื้นที่น้อยค่ะ